งานเร่งงานด่วนครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล ออเดอร์ด่วนเข้ามาครับผม ดีแม็ก ล้วนๆ นี่ครับ ชุดนี้ทั้งหมดขายไม่ได้ครับ ไม่ใช่เพราะว่ามีเจ้าของแล้ว แต่ว่าเป็นกระบวนการแลคเกอร์ ทู เค รอบที่หนึ่งเท่านั้นครับ นี่ครับผม อาจจะสะท้อนกับแสงนิดนึงนะครับ นี่โลโก้คมชัดเป๊ะ ลายสวย มิติสุดยอดครับ ลาย แปด ดี นี่ครับ ถ้ากลางวันจะสวยกว่านี้นะครับ โลโก้จะขึ้นแดงเลย แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ โลโก้เราจะสะท้อนกับแสงไฟที่ส่องเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วโลโก้ของเรานะครับ ไม่ใช่งานหยอดสีแบบของจีนนะครับ ที่ใช้ไปแล้วก็ซีด โรงงานเราไม่ทำชุ่ยครับ นี่ครับ มีเจ้าของหมดแล้วครับ ออเดอร์ด่วน สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ขอบคุณสำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่สั่งสินค้าเข้ามา เร่งผลิตให้เต็มกำลังครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม
I'll never fly.